สวัสดีครับพบกับพวกเรานะครับเติ้ลอู๋กูรูฟุตบอลผมเติ้ลกูรูฟุตบอลครับ
ผมอูกูรูฟุตบอลครับ
ครับก็ทุกสัปดาห์นะครับจะมาเจอเพื่อนๆประจำอยู่แล้วกับคลิปวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกสิบคู่บวกกับฟุตบอลแฟนตาซีของพรีเมียร์ลีก
ครับ ครับผม week นี้ก็ week ที่สิบสี่
โอเคก่อนเข้าคลิปอู๋มีอะไรจะพูดอะไรไหม
ก็มีเรื่องที่จะกราบขออภัยพี่เติ้ลเป็นอย่างสูงครับ ที่ผมได้ล่วงเกิน
อืมก็
ได้
ผมก็ซีเรียส
ก้าวร้าว
ผมไม่ซีเรียสอยู่แล้วเพราะว่าตอนที่อู๋จัดทีมเสร็จผมก็รู้ผลแพ้ชนะแต่วันนั้นอยู่แล้วผมไม่ได้ผมไม่ได้ซีเรียสอะไรเลยก็
ก้าวร้าว ครับ ครับ ก็คลิปนี้ก็ตั้งใจที่จะรวมพลังกันแล้ว ไม่เอาแล้ว <laughs> ไม่เอาแบบเดิมแล้ว เราต้องกู้ชื่อเสียงของเรากลับคืนมา
เจ็บแล้วจำนะ
ครับ
โอเคก็เริ่มคู่แรกเลยนะครับคู่แรกนะครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเจอกับนอริชซิตี้
ครับผม
ตัวเจ็บตัวแบนนะครับนิวคาสเซิลก็จะมีแมตต์ริชชี่โดนห้าใบเหลืองก็โดนพักแล้วก็มีพอลดาเมจเจ็บส่วนนอริชซิตี้ก็
ครับ
เหมือนเดิมตัวผู้เล่นในสัปดาห์ที่แล้วนะครับลงได้ทุกตัวเพียงแต่ว่าจะ rotation กันขนาดไหนคือสัปดาห์นี้ต้องบอกก่อนเลยว่า
แต่คือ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 ปริมาณคุณภาพก็คือไม่น่าจะโลอยู่แล้วมั้งพี่น่าจะเป็นชุดที่ดีที่สุด
เนี่ยแหละสิ่งที่ผมกำลังจะบอกถึงคู่นี้นะครับเพราะฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับมันจะเตะติดต่อเนื่องกันเลยนะครับสุดสัปดาห์กลางสัปดาห์แล้วก็สุดสัปดาห์แล้วก็
ที่ที่ที่และที่และ
Boxing Day แล้วก็ปีใหม่เตะติดๆกันเลยนะครับเดือนธันวาเนี่ยเตะ ห้าหก นัดเพราะฉะนั้นทีมเล็กเสียเปรียบทีมใหญ่ในการ rotation ส่วนนักเตะทีมใหญ่
ครับ
เวลาเราเลือกก็จะอันตรายเพราะจะ rotation ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
ครับ ใช่ใช่
สำหรับทัศนะคู่นี้นิวคาสเซิลเจอนอริชอู๋มองว่าเป็นไง
ก็มองว่านิวคาสเซิลก็ยังไม่ได้ชนะใครมาเลยฤดูกาลนี้
ยังยัง
สมมุติว่าถ้าจะมีนัดหนึ่งที่เขาจะกลับมาและให้ของขวัญกับเพื่อกับเจ้าของทีมคนใหม่ ต้องเป็นนัดนี้เจอนอริชมีโอกาสที่สุดครับ
นัดนี้นะ ผม ผมว่าทำได้ผมว่านิวคาสเซิลทำได้เลยนะครับคือแม้นอริชจะสามนัดหลังเนี่ยได้มาเจ็ดแต้ม
อ่า อืม
แต่เป็นเจ็ดแต้มจากทีมไม่ใหญ่มากพูดต้องพูดตรงว่าทีมไม่ใหญ่มากแล้วนัดนี้
ใช่
โอเคนะล่าสุดนิวคาสเซิลเจอเซนอนอาจจะแพ้เหมือนสู้ไม่ได้แต่เราได้เห็นบางสิ่งบางอย่างนะครับคือการแก้เกมการแก้เกมของโค้ชนิวคาสเซิลเนี่ย
อืม เอ็ดดี้ฮาวเอ็ดดี้ฮาว
ดูดูมีอะไรในการแก้เกมดูมีการกล้าได้กล้าเสียนะครับในการในการในการแก้เกม
คือครึ่งแรกก็ไม่ได้ขาดกันแบบสู้ไม่ได้นะ ก็ยังมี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 ลูกโต้มีลูก
อ่า ผมมองว่า ผมมองว่านิว ยิงนอริชได้เยอะด้วยครับผมมองว่าคู่นี้นิวยิงได้เยอะครับสองลูกสามลูกมีโอกาสเป็นไปได้เลย
อืม ครับ แต่จะ clean ไหมก็อีกเรื่องหนึ่ง
อาจจะไม่ clean เพราะเพราะว่าเพราะว่าหลังนิวอ่ะ
อืม เสียมาทุกนัดนะ
มันก็เสียทุกนัดเหมือนกันแต่ผมว่านิวชนะได้ครับอาจจะถึง
อ่า
สามหนึ่ง สี่หนึ่ง ประมาณนั้นได้เลยนะครับผมชอบนิวคาสเซิลแนวรุกมากๆลีดยูไนเต็ดเจอคริสตัลพาเลซ
ครับผม คู่ต่อไป ครับผม
คู่นี้ลีดมันเจอไบรตันต้องบอกว่าเล่นแย่โอ้โหแย่สัสๆแย่มากแย่มากๆนะครับคือดีโชคดีอย่างเดียวคือไบนั้นไบรตันหน้าไม่คมเลยเฉพาะโมเปโอ้โห
อืม โมเปมีโอกาสยิงเน่งๆมีโอกาส
เพียบ
จอจอ
ลีดหลังลีดเนี่ยไม่ดีเลยแต่ข้อดีของลีดคนนี้มีโอกาสที่จะลุคไอลิงกลับมานะครับพอมีลุคไอลิงการจัดระบบเกมรับก็จะดีขึ้นผมคิดว่าไอลิงพร้อมฟิตน่าจะลงเล่นพร้อมนะ
ครับ อืม ส่วนพาเลซ
ส่วนพาเลตก็อย่างที่บอกคลิปที่แล้วนะครับผมมองว่าคุณภาพพาเลตมีเท่านี้แหละอาจจะเล่นได้ดีนัดที่แล้วแพ้เอเวอร์ตันก็ก็แพ้เอ้ยแพ้แอสตันวิลล่า
ใช่
นัดนี้มาเยือนลีดคุณภาพทีมสูสีกันแนวรุกผมมองว่าลีดดีกว่านิดๆนะครับผมมองว่าคู่นี้
แล้วก็โดยฟอร์มแล้วพาเลซนอกบ้านก็ไม่เท่าไหร่
ไม่ดีอยู่แล้วผมมองว่าคู่นี้ลีดไม่แพ้ลีดไม่แพ้ครับอาจจะเสมอกัน
อ่า ครับผม
หนึ่งหนึ่ง มีมีสกอร์หรือลีดเบียดเบียดเบียดสักสองหนึ่ง
หรือว่าเฉือนลีดเฉือน
โอเค
อ่า ต่อไป
ต่อไป มาถึงคืนวันพุธเป็นเซาท์แฮมป์ตันเจอเลสเตอร์
ครับ อือหือ
อ่ะอูว่าไงก่อนอูว่าไง
ก็มันก็ทีมหนึ่งก็ยับยุยี่มา อีกทีมหนึ่งก็เล่นดีมานะ
เซามันเจอลิเวอร์พูลนะมันแพ้มันแพ้ได้อยู่แล้วลิเวอร์พูลนะเล่นดีมากๆนะครับดีมากๆการลิเวอร์พูลสามตัวเล่นดีจริงๆเจอกับเลสเตอร์ที่เพิ่งยิงวัตฟอร์ดมา
ใช่ครับ
สี่สอง ผมบอกเลยนะครับวันที่เจอเลสเตอร์เจอวัตฟอร์ดผมนึกว่าเลสเตอร์จะดี
ถ้าถ้าเจาะลึกลงไปหลังเลสเตอร์ดูมีปัญหานะ
โหแย่ คือภาพจำของเลสเตอร์เจอวัตฟอร์ดผมอยากให้เพื่อนๆนะครับนี่ในทัศน์ส่วนตัวผมนะผมบอกว่าอยากจะให้ลืมไปเลยลืมไปเลยนะครับเพราะเกมวัตฟอร์ดมันเกมสวิงเล่นเร็วลงเร็ววูบวาบวูบวาบไม่มีความชัดเจนในเกมการเล่นนะครับ
แล้วหลังวัตฟอร์ดพลาดง่ายๆด้วย
หลังสามแต่แต่พอวันนี้เลสเตอร์มาเจอแซมตันหลังสองเล่น
อืมพลาดง่าย
สี่ สี่ สองเนี่ยผมมองว่าไม่ง่ายไม่ง่ายเลยครับภาพจำวันที่ กองหน้าวาร์ดี้ไม่ได้สั้นเล่นกันง่ายๆเนี่ยมาเจอแซมตันผมว่าไม่ได้ทำไม่ได้แล้วครับคู่นี้ผมมองว่า แซมตันไม่แพ้เลยไม่แพ้ครับดีไม่ดีจะเบียดชนะเลสเตอร์ได้ด้วย
ๆแล้วแล้วผมยังมองว่าเซาเนี่ย pressing ดีๆ หลังเลสเตอร์มีพลาดได้นะ
หน้าเซานะครับมันพร้อมยิงหลายคนมันมีทั้งเชดำมันดำมาสตองอะไรพวกนี้มัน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 มีดีพอที่จะยิงเลสเตอร์ได้นะครับผมมองว่าเซาไม่แพ้ดีไม่ดีเบียดชนะ
ระวังให้ดี ครับ อืม ครับผม ต่อไป
วูฟ
เจอกับเบอร์ลี่
เจอเบอร์ลี่ คู่นี้วูฟนะครับตัวเบสตัวแจมก็เบนเนเวสไปอีกโดนห้าใบเหลือง พักแข้งนะครับไอ
อืม ไม่ได้แน่นอน
โบลี่ยังเจ็บอยู่อีกก็
ไม่ได้แน่นอน
เจอกับเบอร์ลี่ที่พักได้พักมาเพราะว่ายกเลิก
เต็มเต็มเลย
ยกเลิกเกมเจอกับสเปอร์ซึ่งผมเสียดายเลยผมในแฟนตาซีนะก็ใส่สเปอร์ไปหลังเหลือสามตัวก็ไม่ได้ใช้คะแนนเลย
ครับ
คู่นี้ผมมองว่านะครับอย่างที่บอกทุกๆคลิปนะครับมาตรฐานของวูฟเป็นทีมที่เล่นตามมาตรฐานเลย ก็นัดที่แล้วเจอนอริชนอริชเล่นดีกว่านิดๆนะครับแต่วูฟก็ไม่ใช่ว่าเล่นเป็นรองแล้วจะเพลี่ยงพล้ำอะไรนะครับก็ยังครองเกมของวูฟได้นะครับในสไตล์ของเขาเมื่อเขาเล่นไปแล้วรู้สึกว่าเขาเป็นรองเขาก็จะเล่นเกมรับ
อืม
เพื่อเซฟมาหนึ่งแต้มแต่ถ้าเล่นไปแล้วเขาเหนือกว่าเขาก็จะเปิดเกมรุกมากขึ้นนะครับเพื่อหวังสามคะแนนนี่คือมาตรฐานของวูฟผมมองว่ามาตรฐานของวูฟสูงสูงจริงๆนะ ในการเจอทีมแบบเดียวกัน ไม่ดีจริงไม่เล่นคลิก กินวูฟยากครับคู่นี้ผมมองว่าวูฟไม่แพ้เบอร์ลี่
อืม ครับ
อาจจะเก็บ clean sheet ได้ด้วยนะครับวูฟวูฟ
ก็คืออาจจะเฉือนเฉือนชนะ ถ้าถ้าจะชนะก็เฉือนกัน
อ่าอาจจะ ก็ก็เบียดแต่แต่ผมมองว่าวูฟดีกว่าดีกว่าแน่นอนครับ
นิดเดียวอ่า ครับ ต่อไปวัตฟอร์ดพบกับเชลซี
ก็เชลซีเพิ่งเสมอแมนยูมา หนึ่งหนึ่ง นะครับส่วนวัตฟอร์ดก็ยับเลยเจอ เจอกับเลสเตอร์ คือผมไม่เข้าใจลานิโอลี่นะเขาเป็นคนเก่งนะเขาก็ยังจะให้เล่นวัตฟอร์ดเล่นระบบเนี้ยคือระบบเนี้ยมันทำให้กองหลังมันเหมือนกับมันฆ่าตัวเองเลยนะ
ใช่
พอเกมเจอกองหน้าเร็วๆแบบที่ดีๆเนี่ยโหวัตฟอร์ดยับเลย ก็จะยับจะเจออย่างเงี้ยครับก็จะมีโอกาสโดนยิงเยอะไปเรื่อยนะครับ เจอกับเชลซีที่เสมอแมนยูมา หนึ่งหนึ่ง คู่นี้ผมมองว่าไม่มีเหตุผลเลยครับที่เชลซีจะชนะวัตฟอร์ดไม่ได้นะครับ
คือวัตฟอร์ดไม่น่ารอดดูแล้ว
ผมว่าไม่รอดเลยคือยิ่งยิ่งวันที่เจอเชลซีเชลซีเจอแมนยู
ไม่รอดไม่รอด
แมนยูได้ประตูจากความผิดพลาดครั้งเดียวของจอร์จินโญ่นะ
อืม
มาตรฐานเกมยังสูงอยู่ยิ่งนัดนี้เชลซี
ก็ก็ก็บุกเชบุกแมนยูอยู่ตลอดนะบุกตลอด
โอ้โหได้ลูกากูกลับมาด้วยนะครับไม่มีเหตุผลอื่น
ได้ลงแล้วนะ
ผมว่าลงผมว่าลูกากูตัวจริงล่ะก็คิดว่าเชลซีน่าจะนิ่มแข้งเลยครับชนะชนะแบบเอาค้าเลยนะผมมองว่าสกอร์อาจจะไม่ขาดมากแต่แต่
อ่า ก็ครองเกมบุกอยู่ฝ่ายเดียวแหละ
ก็บุกกันฝั่งเดียวอาจจะสองศูนย์
อ่า
หรือ สามศูนย์ ก็ส่วนกองเต้ยังไม่หายฟิตนะครับกองเต้โควาซิชพวกนี้ยังไม่หายแต่ก็ไม่น่ามีผลผมมองว่าเชลซีทำได้
ครับ ต่อไปเป็นเวสต์แฮมพบกับไบรตัน
อีกคู่หนึ่งเวสต์แฮม คู่นี้ดูยาก คือไบรตันนะเหมือนมันก็เหนียวอะมันก็เหนียวตามสไตล์ไบรตันอยู่แล้วนะหลัง
ครับ
โดยเฉพาะแลมตี้โอ้โหนะล่าสุดเจาะทะลุลีดเจาะ
เลี้ยงเป็นปีกเลยพี่เป็นปีกเลยนะ
เออเล่นดีเล่นดีมากๆเลยเพียงแต่มาเจอเวสต์แฮมเวสต์แฮมที่แพ้แมนซิตี้มา หนึ่งสอง แม้จะได้ประตูช่วงทดเจ็บจากลันซินี่นะครับแต่ลูกเกมมีบางช่วงบางเกมที่เวสต์แฮมเวลาตั้งเกมสู้กับซิตี้เล่นดีนะ
ครับ ก็ทำได้ทำเกมบุกได้นะสู้ได้นะ
เออหายากนะทีมที่ทีมที่ตั้งเกมบุกสู้กับแมนซิตี้แล้วกดดันซิตี้ได้นะครับ
คือเป็นบางช่วงของเกมก็ยังก็ยังมีมีต่อต่อเกมสู้ได้
ช่วงนั้นน่ะช่วงนั้นน่ะซิตี้นำอยู่แค่ลูกเดียวด้วยนะคือเวสต์แฮมสู้ได้เลยออกออกสู้ได้เลยออกสู้ได้เลยนะครับก็คิดว่าคู่นี้เพราะฉะนั้น
อ่า ผมว่าผมว่า เวสต์แฮมนี่หลังหลังมันจะขาดเคสเวลไปตวงวะเจ็บไหม
อื
ที่ว่าสกัดแล้วชนเสาเนี่ย
มมันยังเช็คฟิตอ่ะมันเราไม่รู้ใช่เพราะบอลมันเตะติดๆกันเงี้ยต่อให้เจ็บนิดหน่อยผมมองว่ามีโอกาสพักเลยคู่นี้ผมมองว่า
ก็ต้องรอเช็คฟิตเนาะ เพราะว่าถ้าถ้าเพื่อนๆจะเลือกเลือกหลังเวสต์แฮมสมมติเคสเวลก็เป็นตัวเลือกที่ดีไง
ต้องดูต้องดูวันต่อวันเลยต้องดูวันต่อวันเลย
ถูกไหม อ่าก็ถ้าใครสนใจหลังเวสต์แฮมก็ไปรอลุ้นเคสเวลเช็คฟิตเอา
ทัศนะผมว่าเวสต์แฮมไม่แพ้ครับเวสต์แฮมไม่แพ้ครับก็ตามนั้นเลยเวสต์แฮมไม่แพ้อาจจะเก็บ clean sheet ได้ด้วย
อ่า
มาถึงคู่เอกอีกคู่หนึ่งนะครับเอเวอร์ตันเจอลิเวอร์พูล
ต่อไป เป็นเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ ที่ใส่กันยับทุกทุกทุกครั้งนะ
ก็ เออเมอร์ซี่ไซด์เล่นกันสนุกจะเป็นเมอร์ซี่ไซด์เล่นกันสนุกเล่นสนุกเล่นกันเล่นก็เล่นแรงในเกมอะ
อืม ใช่ใช่ครับ
เอเวอร์ตันก็ล่าสุดนะครับริชาร์ดสันพ้นแบนกลับมาแล้ว
พร้อมลง
ก็ ก็จะมากดดันนะลูกนะรับลิเวอร์พูลบ้างนะครับส่วนลิเวอร์พูลก็โอ้โหโชว์ masterpiece เล่นดีมากๆวันที่ชนะเซานะโหเล่นดีจริงๆคือคู่นี้ผมมองว่าลิเวอร์พูลดีกว่าแน่นะครับแต่อยากจะเจาะลึกในรายละเอียดของของการเลือกผู้เล่นในแฟนตาซีแล้วคือนัดนี้ผมมองว่าลิเวอร์พูลจะดีกว่า
โหเล่นดีเล่นดีจริง ดูเพลิน
เอเวอร์ตันจะยิงเอเวอร์ตันได้เยอะส่วนแนวรุกฝั่งไหนของลิเวอร์พูลที่จะเป็นตัวที่เด็ดนะครับผมมองว่า ทั้งแถบเลยทั้งแถบเลยนะครับฝั่งซ้ายเลยซ้าย
ถ้าถ้าถ้าฝั่งซ้ายนี่จะเจาะทางโคแมน
ซ้ายแม่น้ำโขงเนี่ยคุณเลือกได้เลยคุณเลือกได้เลยตั้งแต่โรเบอร์สัน
ใช่ไหม
ตีโก้คันตาล่า
แล้วก็มาเน่อันนี้จะเจาะโคแมน
ซาดิโอมาเน่ สามคนนี้เจาะโคแมนนะครับกับเซนเตอร์ฮาฟที่ยืนติดกับโคแมนทางฝั่งขวา
เป็นกอดฟี่
ก็คือเบนกอดฟรีโอ้โหโคแมนกับกอดฟรีเล่นกัน
อ่า
เล่นกันไม่ดีไม่ดีมากๆนะครับเจอช่องเจอช่องเพราะฉะนั้นด้านนี้ผมมองว่าทั้งซาดิโอมาเน่ทั้งแอนดรูโรเบอร์สันมีโอกาสสร้างคะแนนค่อนข้างสูงทั้งคู่เลยนะครับผมมองว่าโดยเฉพาะโรเบอร์สันผมมองว่านั่นนี้จะดีกว่าเทนต์แล้วผมก็มองว่ามาเน่จะดีกว่าซาร่า
ครับผม อืม เพราะว่านัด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 ที่แล้วที่เจอเจอเสานี่ ไอ้โรเบอร์สันก็ผมว่าเล่นเด่นฝ่าเทนนะลูกเติมลูกวิ่งลูกอะไรนะ
อ่าแต่เทนเทนเขาก็ยังมีจุดจุดขายเขาจุด
แอสซิสต์อ่าเป็นมันมันมันซื้อซื้อแอสซิสต์ได้
assist แต่ผมมองว่านั้นเนี้ย เกมเกมเกมของลิเวอร์พูลทางด้านซ้ายจะทำคะแนนดีคู่นี้ผมมองว่าลิเวอร์พูลชนะ
อ่า
อาจจะ clean sheet ด้วย
โดยแนะนำไปที่ทางซ้ายอ่า
ซ้ายซ้ายเนี่ยเงินเงินใครจัดทีมแล้วเหลือนิดเดียวห้าล้านสี่ล้านกว่าห้าล้านนิดๆเนี่ยใส่เตโก้คันตาล่าได้เลยครับ
อืม
ผมมองว่าใส่ได้ ก็คิดว่าลิเวอร์พูลจะ ชนะเอเวอร์ตัน
ครับผม
อาจจะ
ต่อไป
ขาดถึงสองประตูได้ครับผม
ครับต่อไปแอสตันวิลล่าพบกับแมนซิตี้
โอ้เป็นไงอ่ะผลงานของสตีวีจีผม
ก็เปลี่ยนแปลงแอสตันวิลล่ากลายเป็นทีมที่เล่นได้ ชัวร์ขึ้นชัวร์ขึ้นอ่า
คือมันมันควรจะเป็นแบบนี้ครับนัดไหนเล่นดีควรจะต้องชนะนี่ครับคือคือคือฟุตบอลควรจะเป็นแบบนี้เล่นดีคุณต้องชนะคือเจอราร์ดมาคุมวิลล่าแล้วทำได้เลย
คือตรงนี้ผมผมมองว่าลูกลูกเคี้ยวเนี่ยเขาอาจจะได้มาจากลาฟานะ ลูกเคี้ยวลูกเน้นชัวร์เกมรับ
อาจจะ มีผลเพราะเพราะเพราะเจอราร์ดก็ผ่านโค้ชดีๆมาหลายคนก็ผ่านโค้ชดีๆมาหลายคนเพราะฉะนั้น
ชัวร์ชัวร์ อ่าใช่
วิลล่ามาเจอกับซิตี้ซิตี้ที่ที่ที่ชนะเวสต์แฮมมา
ก็ก็
สองหนึ่ง นะซิตี้ก็คือซิตี้นะครับ
ครับ
ส่วนตัวผมมองว่าวิลล่าเนี่ยก็คือเก่งเก่งขึ้นมาละเก่งขึ้นมาดีขึ้นมา
คือเล่นดีขึ้นแน่นอนขึ้น
แต่มาเจอกับซิตี้ที่เก่งกว่าเก่งเล็กเจอเก่งใหญ่ผมมองว่า
สู้กันไม่ได้ผมมองสู้กันไม่ได้นะ
คือ เออผมมองคู่ที่ผมมองขาดเลยนะผมมองว่าซิตี้ชนะขาดเลยขาดทั้งสกอร์ขาดทั้ง ลูกเกมเลยเพราะอะไรเพราะ วิลล่าของเจอราร์ดเป็นเกมที่ค่อยๆเล่นเซตระบบช้าๆนะครับเอาชัวร์เอาแน่นอน บอลแบบนี้นะครับซิตี้บอกหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบเลยเจอซิตี้ซิตี้บอกถ้าคุณเล่นช้ากับซิตี้คุณใส่คุณแพ้ซิตี้แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าซิตี้ชนะ
อืม
ขาด แล้ว clean sheet ด้วยผมมองว่าซิตี้ทำได้
ตัวเจ็บตัวเจ็บซิตี้มีใครบ้างพี่
ส่วน กิริตโฟเดนเช็คฟิตเหมือนเดิมนะครับไม่ควรเลือกไม่ควรเลือกเลย
เหมือนเดิม แล้วก็ไม่มีใครเจ็บเพิ่มไม่มีใครแบนไม่มีอะไร
ใช่กองหลังผมบอกเลยครับวัดใจวัดดวงเลยนะครับวัดดวงเลย
อืม คือคือคือพี่เติ้ลมองว่าไอ้ clean sheet แต่ clean แน่แต่ใครจะลง
เลือกยังไง เลือกยังไงอ่าคือคือสโตนมีสิทธิ์ลงนะ
อ่า มีสิทธิ์ลงเพราะมันมันเป็นช่วงที่ต้อง rotation แล้วพี่
ไปมา เออสโตนมีสิทธิ์ได้ลงสโตนดีแอด
อืม
อีกสองคนแบ็คสองฝั่งอ่ะมันก็เสี่ยงเลยนะคานเซโลลงมาทุกนัดสิบสามนัดจะลงอีกไหม ไควอลเกอร์
ซินเซนโก้อะซินเซนโก้
ซินโก้เนี่ยเหมือนมันมันมันขึ้นเช็คฟิตตลอดเวลาเลยไม่รู้ว่าเป็นอะไรกับมันนะแต่มันก็ลงได้นะสนามซ้อมก็วิ่งเล่นเหมือนกับคนอื่นเขานะผมมองว่าซิตี้จะยากยากต้องเลือกกองหลังอะ
ครับกองหน้าก็ยิงได้แต่ก็ไปไปวัดใจเป๊ปเลือกกันเอา
มีโอกาส ใช่ก็ตามนั้นมาถึงวันพฤหัส
อ่าต่อไปวันพฤหัสครับผม
สเปอร์เจอเบรนท์ฟอร์ด
อืม
ก็สเปอร์ได้พักมาเต็ม
พัก
ๆไม่ได้เล่นเมื่อวันสุดสัปดาห์นะครับเจอเบรนท์ฟอร์ดที่ชนะเอเวอร์ตันมา
พักมาเลย ครับ
หนึ่งศูนย์ เอเวอร์ตันในสภาพที่พิการล้นทีมให้คำว่าล้นทีมก็
เบนฟอร์ดก็เฉือนมา
อย่างที่บอกในคลิปที่แล้วเบรนท์ฟอร์ดต้องต้องชนะครับเจอเอเวอร์ตันสภาพแบบนี้นะครับสเปอร์นัดนี้ก็ยังไม่มีโรเมโรนะหนึ่งในสามเซนเตอร์ฮาฟที่ที่คอนเต้ค่อนข้างชอบก็ยังไม่มีก็ยังไม่มีก็คิดว่าสเปอร์สิบเอ็ดตัวจริงนะครับจะเป็นสิบเอ็ดตัวจริงเป๊ะเลยกับตอนที่
เหมือนเดิม
line up ออกวันที่เจอเบอร์ลี่แล้วไม่ได้เล่นนะครับสิบเอ็ดตัวนั้นจะได้ลงสเปอร์นี่จัดง่ายเลยครับวันเจอเบอร์ลี่ใช้ชุดไหน วันเจอเบรนท์ฟอร์ดชุดนั้นแน่นอนชุดนั้นแน่นอนครับคู่นี้ผมมองว่าสเปอร์ดีกว่าดีกว่าเห็นได้ชัดดีกว่าเห็นได้ชัดมีโอกาสดีที่จะยิง
วันนี้กันนัดนั้นอ่า มีโอกาส clean sheet ไหม เจอเจอเบนฟอร์ด
ก็ก็ยังถือว่ามีมีสเปอร์ถือว่ามีแต่ถ้าเลือกหลังสเปอร์ใจผมนะมันมีหลังทีมอื่นที่น่าเลือกกว่าหลังสเปอร์ในสัปดาห์นี้อย่างหลังเชลซีก็ยังโอเค
อืม ครับ
หลังซิตี้
อืม
หรือจะเป็นหลังวูฟหลังลิเวอร์พูลพวกนี้น่าเลือกกว่าหลังสเปอร์เพราะฉะนั้น
อืม ครับ
ผมก็คิดว่าก็เลือกได้นะมันก็มีโอกาส clean sheet มากกว่าไม่ clean sheet
ก็ไปวัดกันเอาอ่ะอ่า
ใช่ใช่ก็แต่อาจจะเอาหลังสเปอร์แต่กองหน้าตัวอื่นก็ได้นะครับผมมองว่าสเปอร์ชนะ สองศูนย์ สองหนึ่ง สามศูนย์ สามหนึ่ง มีสิทธิ์ยิงเยอะด้วยคู่นี้
อืม
มาปิดท้ายที่บิ๊กแมตช์ของจริงนะครับแมนยูเจออาร์เซนอล
พบกับอาร์เซนอล
ยังไงคาริดสองนัด ไม่แพ้เลย
ก็ เออ
เกมอาจจะไม่ดีนัดแรกในแชมเปี้ยนลีก drop บรูโน่ในพรีเมียร์ลีก drop โรนัลโด
อืม
เฮ้ยยังไงคือคือเหมือนกับเขาต้องการอะไรหรือเปล่าความคิดผมส่วนตัวคือคาริดเนี่ยต้องการ เหมือนกับโชว์ลูกทีมหรือเปล่าว่า ถ้าเขาเป็นโค้ชเขากล้าตัดสินใจนะกล้าเลือกนะ
เล่นไม่ดีผม drop นะ
อ่ะก็ไม่รู้ว่าคุณจะเป็นโรนัลโดคุณเป็นบรูโน่ถ้าผมมองว่าแท็กติกผมไม่โอเคผมก็ drop นะ
อ่า แต่ drop แล้วดีไงพี่ drop แล้วไม่ได้ดูแย่
แล้วได้ผลกันที่ดีด้วยแต่นัดนี้ผมมองว่าแมนยูจะลงหมดนะครับลงหมดอะโรนัลโดบรูโน่
ใช่ drop มันไม่ได้ดูแย่
แรชฟอร์ดซานโชพวกนี้จะเป็นตัวจริงได้นะครับเจออาร์เซนอลที่ยิ่งเล่นยิ่งดีนะ
อืม อ่าถ้าถ้าไม่นับลิเวอร์พูล
ไม่นับ ก็วันนั้นมันสู้ไม่ได้แพ้ในทรงอะนะคือ pressing สู้กันไม่ได้
ก็ ชนะชนะชนะแล้วก็มาแพ้แล้วนัดที่แล้วก็มาชนะ
คือวันเจอนิวเล่นดีมากเล่นดีมากคือบอลที่กำลังเชื่อมั่นอย่างแมนยูเนี่ยผมมองว่าถือว่าเป็นบอลเชื่อมั่นนะ
เล่นดีด้วย ครับ
ได้ผลการที่ดีโอ้โหการคุณที่คุณบุกไปเสมอเชลซีถึงถึงบ้านเนี่ยคุณคุณก็ต้องมีทีเด็ดละเจออาร์เซนอลที่ระบบการเล่นลงตัวเป๊ะเลยเป๊ะเลยผิดตำแหน่งเดียวนะครับก็คือโอเดนการ์ดกับลากาเซตอยู่ที่ว่าอาร์เตต้าจะเอาใครลง
อืม แต่ทำเป็นเล่นไปอาร์เซนอลนี่ทำแต้มมาไล่ติดกับเวสต์แฮมแล้วนะ
เออ ดีดีดีจริงแมนยูวันนี้นะครับได้แม็กไวร์กลับมาลงเล่นแล้วก็ไม่รู้เป็นข่าวดีหรือข่าวร้ายนะมีแม็กไวร์
เวสต์แฮมติดแล้วนะ ครับ
แต่คิดว่านะครับทัศนะส่วนตัวผมมองว่า
แมนยู
อาร์เซนอลอาร์เซนอลจะเก่งกับใครเก่งได้นะครับแต่เวลาเจอทีมใหญ่ ไม่ค่อยรอดนะครับเขาชนะนัดเดียวคือชนะสเปอร์ในช่วงเวลาที่สเปอร์กำลังแย่
อืม ใช่
เพราะฉะนั้นผมมองว่าอาร์เซนอลพอเจอของแข็งเจอบอลเคี่ยวเจอบอลตั้งใจมุ่งมั่นและศักยภาพทีมที่ไล่เรียงกันอย่างแมนยูผมว่าอาร์เซนอลชนะแมนยูไม่ได้
แล้วฟ้าข้อได้เปรียบอีกข้อนึงก็คือแมนยูนี่ได้เล่นในบ้านด้วย
ผมว่า
อ่า
ผมว่าอาร์เซนอลชนะแมนยูไม่ได้ครับมีแต่แมนยูจะชนะหรือเสมอแค่นั้น
ครับผม
ก็อันนี้เป็นสสิบคู่นะครับมาถึงในในส่วนของแฟนตาซีแฟนตาซีสัปดาห์นี้นะครับผมมาในระบบ ห้าสามสองกองหลังห้าตัวนะครับก็ทีมแรกผมเลือกมานะครับเป็นแมนซิตี้นะครับไปเยือนแอสตันวิลล่าผมเลือกผู้รักษาประตูแอนเดอร์สันโมราเอสกองหลังสองตัวเป็นไคลวอลเกอร์กับลูเบนดีแอสแล้วก็เลือกแนวรับจากเชลซีมาสามคนเลยเลือกมาคอสอลองโซอันโตนิโอลูดิเกอร์แล้วก็คนสุดท้ายเลือกอันเดรสคริสเตนเซนค่อนข้างเชื่อว่าคริสเตนเซนจะได้ลงนะครับ ก็คิดว่า ไม่ว่าติโก้ซินวาจะเจ็บหรือไม่เจ็บผมมองว่าเขาต้องพักแล้วจะเล่นอะไรสามสี่นัดติดนะครับส่วนอีกคนหนึ่งที่ผมไม่เลือกลิเจมเพราะผมกลัวผมกลัวแอปริกวยต้า
มีโอกาสได้พักนะ
ผมกลัวแอปริกวยต้าจริงๆนะครับไม่ได้ลงไม่ลงเล่นมาหลายนัดแล้ว
วิ่งวิ่งมาห้าหกนัดไม่พักเลยอ่ะ
ผมกลัวแอปริกวยต้าผมเลยเลือกหลังสามตัวนี้มานะครับแล้วก็เลือกจากลิเวอร์พูลมาสองคนลิเวอร์พูลเนี่ยมีโปรแกรมไปเยือนเอเวอร์ตันก็เลือกซาดิโอมาเน่กับเดียโก้โชตาค่อนข้างเชื่อว่าทางซ้ายของลิเวอร์พูลจะถล่ม
ครับ ฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงจะวิ่งกันวิ่งกัน
ขู่ผมว่าผมว่าผมว่าถล่มขวาถล่มขวาเอเวอร์ตันรู้เรื่องครับผมรู้เรื่อง
ยาเลี่ยมเลยนะ ยาเลี่ยมเลยนะ
อีกคนหนึ่งก็ เลือกเป็นจาร์ลอตโบเว่นของของเวสต์แฮมนะครับแล้วก็เลือกคู่กองหน้าเป็นคาลัมวิลสันกับแฮร์รี่เคนของสเปอร์มาโอเคครับผม
อืม ของผมครับก็ มาในระบบ สี่สามสาม นะครับ ผู้รักษาประตูของผมก็เป็นของ วูฟแฮมตันหลังเนี่ยผมเลือกวูฟกับสเปอร์
โอเค
ผู้รักษาประตูวูฟก็เป็นโจเซ่ซากองหลังเป็นแอดนูรี่กับ เนสันเซเมโด ของสเปอร์สองคนครับผมเป็นเอริกไดเออร์แล้วก็ เลเกลอน
อืม
กองหลังผมเนาะ ส่วน แนวรุกของผมเนี่ยพี่เติ้ลบอกว่า เป็นฝั่งซ้ายลิเวอร์พูลไหมผมเลือกขวาเลย
ดีมาก
เพราะว่าเพราะว่าผมมีเหตุผล
<laughs>
เหตุผลผมคือถ้าเจาะทางซ้าย ตบปาดเข้ามาฝาต้องยิง
มันไม่ป่าเลยมันกระชากหลุดเดี๋ยวยิงหลุดเดี๋ยวยิงเลยนะโอ้
ปาดมาฝ่าปุ๊บซาร่ายิงแล้วก็เป็นโจต้าอีกตัวหนึ่งยืนหน้ายืนหน้า
อ่าโชต้าน่าเลือกราคาถูกด้วยแล้วก็เป็นเป็นกองหน้านะมันก็เล่นตัวกลางมันก็มีโอกาสจะยิงมากกว่า
แล้วเขาใส่ใส่สูตรไปแล้วใส่สูตรไว้นัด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 ที่แล้ว
สองคน
จดกดจอยบนล่างล่างซ้ายขวาซ้ายขวา
กดเฮ้ย คือคือโชต้าเนี่ยเป็นเป็นนักฟุตบอลที่เล่นอ่า อีสปอร์ตโหเอออีสปอร์ตดีมากนะอยู่ในกลุ่ม top top
อ่าอีสปอร์ตอีสปอร์ต คือจริงๆเขาเข้ารอบเข้ารอบลึกๆแล้วนะแต่ว่ามันติดต้องมาเตะก็เลยต้องต้องสละสิทธิ์ไปกดสูตรไปแล้วผมว่ามาอีกตัวหนึ่งก็เป็นเมสันเมาส์ครับกองกลาง
อ่าใช่แต่ว่าเขาต้องยกเลิกใช่ใช่ อืม
กองหน้าก็เป็น มิเกลอันโตนิโอของเวสต์แฮมคาร์ลัมวิลสันแล้วก็ ในเมื่อลูกากูกลับมานะผมก็ต้องใส่กันหน่อย
ใส่ซะหน่อยนะ อื ม
นัดนี้ผมก็จะใส่จัดเต็มอะ
เฮ้ยตัวดีเยอะตังพอนะ
เหลือสองล้าน
ยังเหลือสองล้านด้วยโอเค
ตั้งเหลือสองล้านครับ ใส่ไปเล่นๆได้ตังค์เหลือเล่นๆได้สองล้าน
ก็ ต่อให้เผื่อคะแนนเท่ากัน
ต่อใช่ไปนั้นเผื่อนะกัน
คลิปนี้คิดว่าทีมอู๋ทีมเนี้ยคะแนนน่าจะดีขึ้นกว่าทีมที่แล้วเยอะเลยทีมเนี้ยไอไอเนี้ยสมควรสู้ทั่วประเทศละทีมเนี้ยผมว่าสู้สู้ทั้งประเทศได้เลยเนี่ย
ผมผมผมพร้อมสู้หมดครับผมพร้อมสู้ทุกทุกคนอยู่แล้ว
โอเคงั้นก็สรุปนะครับก็คลิปนี้
ถ้าเดี๋ยวนี้ถ้าใคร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 จะจะท้าทายผมใต้ใต้คอมเมนต์ว่ามาได้เลย
ยัง ไม่เข็ดนะครับคนเราเจ็บเจ็บก็ไม่ค่อยจำก็ไม่ค่อยเข็ดโอเคครับก็สุดท้ายนี้นะครับฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด
ว่ามา ครับผม
subscribe กระดิ่งติดตามช่อง
ครับ
YouTube พวกเราด้วยนะครับเพราะพวกเราสองคนจะทำให้การดูฟุตบอลของเพื่อนๆมีความสุขมากยิ่งขึ้นขอบคุณมากครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เฮ้ยแต่แต่แต่ทีมนี้ดีกว่าดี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 อยู่ดีอยู่
ดีผมมั่นใจ ผมจะเรียกชื่อเสียงของผมเก่าๆกลับคืนมา
<laughs> ดีอยู่ดีอยู่